TawanReview สวัสดีครับจำน้องลุสลีได้ไหมครับคนนี้
เปิดไฟครั้งแรกครับตื่นเต้นนะครับ สวัสดีครับผมบางรุซี Channel นะครับวันนี้ก็นะครับพาทุกคนมาดูเครื่องบิน 3D T63 นะครับ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของเครื่องบินนะ
น้องลุสลีนะครับเล่นเครื่องบินเทรนเนอร์กับเล่นปีกบินมาประมาณ 6 เดือน แล้วก็มาฝึก 3D ในซิมนะครับ น้องเล่าให้ฟังว่าฝึกบินตามคลิปที่ทำไว้ในช่อง TawanReview นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย และตอนนี้ก็ได้เป็นเจ้าของ 3D T63 ลำจริง อันนี้เป็นคลิปที่บินวันแรกนะครับ ทีนี้น้องส่งคลิปมาให้ดูหลังจากที่ บินวันแรกไปแล้วนะครับ ก็ไปซ้อมต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันที่ 2 เป็นยังไงบ้าง
โอเค
อันนี้เป็นวันที่2นะครับ น้องก็เริ่มต้นฝึกฮอปละ หลังจากที่วันแรกเนี่ยทำความรู้จักกับเครื่องบินนะครับ ฝึกบินเดินทางให้ คล่องมือให้รู้อาการนะครับ ก็ เรื่องฝึกฮอปนี่เป็นสิ่งที่ทุกๆคนอยากจะ ทำให้มันได้นะครับ เพราะว่ามันท้าทายสุดๆละ ดูทักษะการบินถือว่าดีมากนะครับ ใช้ได้เลยตัวนี้ ก็บินประคอง พอไม่ไหวก็ค่อยๆปล่อยลงพื้น นะครับ อันนี้ก็บินต่อ เนี่ยก็บินเราจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าคันเร่งเนี่ยดีแล้วนะครับ สามารถเร่งได้นิ่งๆนิ่งๆ ที่มันยังส่ายไปส่ายมาก็คือตัว rudder นะครับ rudder ก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็ต้องฝึกนิ้วอีกนิดนึงนะครับ ให้มันคล่อง นะครับพอเราบินเริ่มเครียดๆปุ๊บเราก็บินขึ้นฟ้าเสร็จแล้วเราก็ตั้งหลัก hop ต่อ พอไม่ไหวเราก็ปล่อยลงพื้น อันนี้ถูกต้อง นี้มาดูวันที่3เป็นไงครับ นิ่งมาก เพื่อนๆทุกคนนะครับที่คิดว่า 3D เล่นได้ไหมเนี่ยดูน้องเขานะครับ นี่คือวันที่3ครับ เล่นได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นทุกคนเล่นได้แน่นอนนะครับ ฝึกตามคลิปด้วยไม่มีโค้ชด้วยนะครับ เก่งมาก
มาเอ
ก็เป็นกำลัง้ใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
ย
ดูคลิปนี้รับรองทำได้แน่นอนทุกคน อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ